สวัสดีครับ เข้าครัวกันเห็นแล้วครับผมกับควานบ้านกระชายติงครับผมที่เดิมครับ วันนี้เขาจะมีมาทำอย่างนะครับเนาะนี่ผมจะทำ ต้มยำไก่ครับต้มไก่ครับต้มไก่ไม่ใช่ต้มยำไก่นะครับ ต้มยำใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับนี่ใบกระเจี๊ยบแดงนะครับนี่นะครับผม นี่อย่างพองครับผม มีข่าตะไคร้ครับผม มีซุปก้อนครับพริกแห้งครับพริกดิบครับนี่ครับข่าตะไคร้เดี๋ยวใส่กันเลยครับผมทำเลยครับนี่ใส่ครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ หอมแดงผมก็ใส่ด้วยนะครับเอาความหวานของหอมแดงนี่นะครับนี่ ใส่เลยครับ ใส่ครับซุปก้อนใส่หนึ่งก้อนครับผมต่อไปก็คือรอน้ำเดือดครับผม ครับน้ำเดือดแล้วนะครับผมเอาไก่ใส่นะครับผม นี่ครับไก่ใส่เลย พริก พริกกับใบมะกรูดนะครับผมใส่พริกพริกดิบก่อนนะครับนี่ครับ นะครับไม่ต้องไปคนครับรอน้ำเดือดอย่างเดียวครับผม นี่ครับน้ำเดือดแล้วครับ มา ต่อไปนี่ผมใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับนี่ กระเจี๊ยบแดงนะครับนี่บอกก่อนนะครับกระเจี๊ยบแดงครับ มันออกเปรี้ยวๆมันๆครับ ผลครับ นี่นะ เอาให้มันจมเลยครับแล้วเสร็จเรียบร้อยผมจะปรุงกันนะครับเนาะ ปรุงก่อนครับ ผงชูรสครับ ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งครับ ซอสฝาเขียวครับ โอเคครับแค่นี้แหละครับอ่ะ นี่ผมก็ใส่เลยครับมะเขือส้มใส่พริกครับปรุงแค่นี้พอแล้วครับ ผมบะใส่บะนาวบะใส่บะขามนะครับผมใจน้ำกับใจใบกระเจี๊ยบนี้แบบมันรสชาติออกเปรี้ยวๆครับ นี่ครับ รอใบกระเจี๊ยบเปื่อยแล้วเป็นอันซุกครับผมรอแป๊บหนึ่งครับ แน่เรียบร้อยแล้วครับนะกล้องซูมมาใกล้ๆครับตรง นี่ครับอ่าปิดครับปิดไฟครับมา พร้อมเสิร์ฟแล้วครับตักครับ ต้มยำไก่ใส่ใบกระเจี๊ยบนะครับ ต้มไก่ใส่ใบกระเจี๊ยบครับ มาได้เวลากินแล้วครับ อ่าฮ้อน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  นะครับ อือหือรสชาติ หอมใบกระเจี๊ยบเปรี้ยวใบกระเจี๊ยบครับผมหอมพริกขั่วที่เขาใส่ครับผม ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจครัวบ้านกระชายติงด้วยนะครับผมเหมาะขนาดครับผมอ่ะกล้องดูครับ ครับผมขอตัวไปกินข้าวกันนะครับผมไปแล้วครับ